ข้อที่ อ่ายี่ข้อเจ็ดนะครับ อ่า ในข้อที่เจ็ดนะครับก็มาดูของ ALEVEL ปี หกสี่ ข้อนี้บอกว่าถ้า A และ B นะครับเป็นจุดบนเส้นตรง สาม เอ็กซ์ ลบ y บวกสี่ ก็ให้ เอ บี เนี่ยอยู่ใกล้จุด ลบสอง สามมากที่สุดนะครับ จากคำว่า เอ บี นะครับเป็นจุดบนเส้นตรงตรงนี้ ถ้าเรามีเส้นตรงอะไรก็ตามนะครับที่มันมีสมการเส้นตรงเป็นลบ สาม x บวก y บวกสี่เท่ากับศูนย์ เราสามารถนะครับนำค่า a กับ b เนี่ยเข้าไปแทนได้ อะไรก็ตามที่มันผ่านจุดนะครับเราสามารถแทนค่าได้ a b อยู่บนเส้นนะครับ บนเส้นหรือผ่านจุดก็ตามนะครับเราสามารถเข้าไปแทนได้เลยกลายเป็น สาม เอ ลบ b บวกสี่เท่ากับศูนย์ครับ พี่สามารถนำค่า a กับค่า b เข้าไปแทนค่าโดยตรงนะครับ อ่ะ พี่ก็เลยให้กำหนดให้นะครับ สาม เอ ลบ b ย้ายสี่มาฝั่งนี้กำหนดให้มันเป็นสมการที่หนึ่งครับ หนึ่งสมการ อีกสมการหนึ่งนะครับก็คือในเมื่อ เอ บี เนี่ยมันอยู่บนเส้นตรงอันนี้พี่ก็สมมุติว่า เอ บี อยู่ตรงนี้แล้วกัน อยู่ใกล้จุดลบสอง สามมากที่สุดการที่มันจะอยู่ใกล้สุดได้คือมันต้อง อยู่ในแนวตั้งฉากครับ แสดงว่าจุดสอง สามอาจจะอยู่ตรงนี้ลบสอง สามนะครับ อ่า เพราะว่า ถ้ามันไม่ตั้งฉากคือมันเหลื่อมไปซ้ายเหลื่อมไปขวามันก็จะ ไม่ใกล้ที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้น เราต้องรู้แล้วว่า ตรงนี้ตั้งฉาก ถ้าตรงนี้ตั้งฉากนะครับ จากหลักการนะครับน้องต้องหาความชันของเส้นตรงเส้นนี้ ความชันของเส้นตรงเส้นนี้หาได้จากสูตรว่า m นะครับ มีค่าเท่ากับลบ a ส่วน b สาม เอ็กซ์ ลบ สี่ วาย บวกสี่เท่ากับศูนย์มันอยู่ในรูปแบบสมการทั่วไปนะครับตรงนี้เราก็มองเป็นค่า a และตรงนี้มองเป็นค่า b ครับ a ของเราคือสาม b ของเราคือลบหนึ่งนะครับ m เดียวก็จะมีค่าเป็นสาม m เดียวของพี่ได้สาม เส้นตรงอันนี้จะมีความชันเป็นสาม เราเรียนแล้วว่าความชันทั้งสองเส้นตรงเนี่ยถ้ามันตั้งฉากกัน ความชันต้องคูณกันได้ลบหนึ่ง ครั้งนี้แล้วพี่ก็ให้ฝึกให้น้องคิดแบบไวๆว่าถ้ามันคูณกันแล้วได้ลบหนึ่งนั่นหมายความว่า m ตรงนี้ก็คือลบเศษหนึ่งส่วนสามเนี่ย เพราะว่าลบเศษหนึ่งส่วนสามคูณกับสามแล้วได้ลบหนึ่งครับ หลังจากนั้น พี่ก็จะอาศัย ตรงนี้หาความชันนะครับจากสูตรความชันก็คือระหว่างจุดลบสอง สาม กับจุด เอ บี จุดสอง สามกับจุด เอ บี เนี่ยเราสามารถหาความชันได้โดยการตั้งสูตรว่า y หนึ่ง ลบ y สอง หาร x หนึ่ง ลบ x สอง ครับ y หนึ่ง นะครับมีค่าเป็น b y สอง มีค่าเป็นสามพี่ให้นี้เป็น x หนึ่ง y หนึ่ง นะครับ x สอง y สอง x หนึ่ง y หนึ่ง x สอง y สอง เดี๋ยวขอลบสูตรใหม่ yb คือ สามลบ b อ่ะตั้งสามลบ b ดีกว่าหารด้วยลบสองลบ a แทนค่าความชันแต่ความชันน้องอย่าใช้สามนะครับความชันอย่าใช้สามนะเพราะเราต้องใช้ความชันระหว่างสองจุดนี้ ซึ่งมันคือลบเศษหนึ่งส่วนสามนะครับพี่ก็ใส่ลงมา ลบเศษหนึ่งส่วนสามครับ ตรงนี้ก็จะได้เป็นสามลบ b หารลบสองลบ a ครับ คูณไขว้นะครับ ตรงนี้เป็นลบนะครับ แล้วก็ลบสองลบ a คูณสามขึ้นมาฝั่งนี้กลายเป็นสามแล้วก็สามลบ b ครับ กระจายลบเข้าไปนะครับกลายเป็นสองบวก a เก้าลบ สาม b ย้ายข้างสมการมานะครับ ได้เป็น a บวก สาม บี มีค่าเป็นเจ็ดให้มันเป็นสมการที่สอง อ่าแค่นี้เราก็แก้สมการได้แล้วเนาะ สมการที่หนึ่งเราตั้งรอไว้แล้วครับก็จะกลายเป็น a บวก สาม บี เท่ากับเจ็ดให้น้องกำหนดมันเป็นสมการที่สองครับ แล้วเราก็ทำการแก้สมการได้เลย เขาต้องการค่า a นะครับเห็นไหมเขาถามว่าค่า a เท่าไหร่ก็ถ้าพี่ต้องการค่า a เนี่ยพี่ก็กำจัด b ครับพี่ขอเอาเลขสามคูณเข้าไปในสมการที่หนึ่ง เอาเลขสามนะครับคูณเข้าไปในสมการที่หนึ่งเพื่อกำจัด b ครับได้เป็น เก้า เอ ลบ สาม บี นะครับมีค่าเป็นลบสิบสองให้เรากำหนดเป็นสมการที่สามครับ เอาสมการที่สองกับสามบวกกันนะครับเพื่อกำจัด b ก็ตัด สิบ เอ นะครับเท่ากับฝั่งนี้ก็เป็นเจ็ดลบบวกกับลบสิบสอง คำตอบ a ของเรานะครับตรงนี้ได้เป็นลบห้า a เดียวนะครับได้เป็นลบเศษหนึ่งส่วนสองครับ คำตอบก็เลยตอบข้อสองครับเนี่ยแค่นี้เองนะครับ ก็ถ้าเป็นข้อสอบสมัยใหม่นะครับเราเห็นว่ามันก็จะไม่ได้ยากเหมือนของเก่าๆ ได้เลย